อ่านะครับก็ ขอสวัสดีนะครับนักเรียน ชั้นม ห้า ทุกคนนะครับที่เรียนชีววิทยา กับคุณครูปกาศิตนะครับซึ่ง สืบเนื่องจากว่าวันนี้นะครับขอเกริ่นก่อนนะครับว่าว่าทำไมต้องได้มาอัดวิดีโอการสอนให้กับพวกเรานะครับคือเนื่องจากว่าในช่วงหลังจากนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปนะครับก็คือเราจะมีการหยุดเรียนยาวจนไปถึงวันที่ ที่สามที่สี่ นะครับซึ่ง ค่อยมาเปิดนะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าหรือหกวัน นะครับซึ่งเราจะต้อง อามีการเรียนการสอนนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ทันนะครับซึ่งในบทที่เราจะต้องเรียนอีกบทหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราต้องเรียนก่อนที่จะมีการสอบกลางภาคนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการลำเลียงของพืชนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเรียนเสร็จปั๊บนะครับถ้าพวกเราดูวิดีโอเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับครูจะมีการสอบเก็บคะแนน นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นห้าหรือว่าจะเป็นสิบคะแนน นะครับ เเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การลำเลียงของพืชนะครับเราจะพูดถึงการลำเลียงของพืช มันจะมีทั้งหมดอยู่สามอย่างที่พืชจะลำเลียงก็คือหนึ่ง ลำเลียงน้ำ สอง ลำเลียง สารอาหารหรือว่าธาตุอาหาร นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการลำเลียงอาหารของพืชที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นะครับมีอยู่สามอย่างนะครับซึ่ง อันนี้เรียนดูตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมีพืชต้นที่มีขนาดใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่นต้นกระบากใหญ่นะครับนะวัดรอบได้สิบหกเมตรแล้วก็สูงประมาณห้าสิบเมตรนะครับซึ่งเป็นต้นกระบากที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับคำถามคือว่า ในเมื่อพืชมันมี ใหญ่แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สูงขนาดนี้นะครับ ปัญหาคือว่า คำถามคือว่า มันจะมีการลำเลียงน้ำเนี่ยนะครับซึ่งน้ำเนี่ยนะครับมันจะต้องลำเลียงดูดซึมจากพื้นดินอยู่แล้วใช่ไหมครับมันมีการลำเลียงจากรากขึ้นไปสู่ลำต้นกิ่งก้านใบดอกผลได้อย่างไร นะครับซึ่งโดยโดยโดยธรรมชาติของน้ำนั่นคือมันจะตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่แล้ว นะครับและพืชมันมีกระบวนการอย่างไรนะครับในการที่จะลำเลียงน้ำนะครับจากรากขึ้นสู่ไปถึงยอดได้นะครับอันนี้เป็นที่น่าสนใจมากนะครับ รวมถึง ถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบกับกับอาคารสูงๆหรือว่า ตึกต่างๆนะครับที่อยู่ตามเมืองตามบ้านของเราเนี่ยนะครับ เวลาเราจะใช้น้ำสมมติว่าเราอยู่ชั้นที่สิบอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราจะใช้น้ำนะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ เหมือนกับ เราก็จะมีปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำแล้วก็ปั๊มขึ้นไปตามตามท่อตามอะไรต่างๆก็จะสามารถลำเลียงน้ำขึ้นไปข้างบนได้แต่ว่าในพืชเนี่ยนะครับมันไม่มีนะครับมันไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มีอะไรที่จะมาช่วยในการทำให้มันสามารถลำเลียงขึ้นได้นะครับดังนั้นมันจึงเป็นความพิเศษของพืชมากนะว่ามันมีการลำเลียงน้ำหรือว่า ลำเลียงสารจากรากเนี่ยนะครับขึ้นสู่ลำต้นกิ่งก้านใบดอกผลได้อย่างไร นะครับโอเคนะครับอันนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ครูบอกว่าการลำเลียงนะครับมันจะ มีการลำเลียงอยู่สามอย่างก็คือลำเลียงน้ำลำเลียง ธาตุอาหารแล้วก็ลำเลียงอาหารนะครับเราจะเริ่มต้นที่การลำเลียงน้ำนะครับในการลำเลียงน้ำนะครับหรือว่าการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับมันจะมี ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเขาบอกว่า มันจะเป็นผลมาจากความแตกต่างของชลศักย์ นะครับก็คือชลศักย์ของน้ำหรือว่า water potential นะครับ หลายคนอาจจะงงชลศักย์ของน้ำคืออะไรชลศักย์คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับคำว่าชลศักย์ของน้ำนะครับหรือว่า water potential ก็คือ พลังงานอิสระของน้ำต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร นะครับพลังงานอิสระนะครับคือมันจะมีพลังงานที่อยู่ในตัวของมันเองนะครับต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรนะครับมีหน่วยเป็นเมกะปาสคาลนะครับมีหน่วยเป็นเมกะปาสคาล นะครับซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่าแล้วไอ้ทิศทางการไหลของน้ำเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับความแตกต่าง ของ นะครับชลศักย์ของน้ำนะครับ เรามาดูว่ามันจะมีทิศทางการไหลอย่างไรนะครับชลศักย์นะครับมีผลต่อ โดยตรงต่อทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับอย่างที่ครูบอกว่าอันนี้ครูจะขีดเส้นใต้ไว้ให้เลยนะอันนี้สำคัญมากนะครับทิศทางของน้ำนะครับน้ำจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีชลศักย์ ของน้ำเนี่ยสูง ไปยังบริเวณที่มีชลศักย์ของน้ำต่ำกว่าเสมอ นะครับดังนั้นเนี่ยความแตกต่างนะครับความแตกต่างของชลศักย์เนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่หรือว่าทิศทางของน้ำ นะครับ นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีชลศักย์สูงไปยังบริเวณที่มีชลศักย์ต่ำกว่าเสมอเสมอ นะครับ อ้าวดูต่อนะครับน้ำบริสุทธิ์นะครับที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะครับที่ความดันหนึ่งบรรยากาศจะมีค่าชลศักย์ของน้ำเป็นศูนย์ นะครับค่าชลศักย์ของน้ำเป็นศูนย์นะครับแสดงว่าไม่เกิดความแตกต่าง นะครับถ้าพูดถึงน้ำบริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะครับน้ำบริสุทธิ์ในในบนโลกของเราเนี่ยมันค่อนข้างหายากมากนะครับถ้าไม่ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆนะครับแม้แต่กระทั่งน้ำดื่มที่เราคิดว่าสะอาดที่สุด นะครับที่ขายอยู่ในอะไรนะในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆในร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่เป็นน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆเลยนะครับพอเอามากรอกใส่ขวดปั๊บเนี่ยนะครับ มันก็กลายเป็นน้ำที่ไม่บริสุทธิ์แล้วมี สารอื่นๆผสมแล้วอยู่ที่ว่าอันไหนมันจะ สะอาดมากน้อยกว่ากันเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับ ต่อมานะครับค่าชลศักย์ของน้ำนะครับจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะครับที่มีผลต่อโมเลกุลของน้ำ นะครับ นะค่าชลศักย์ของน้ำนะครับจะสูงหรือว่าจะต่ำนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยสามตัวดังต่อไปนี้อันแรกคือตัวละลาย นะครับอันที่สองคือแรงดัน อันที่สามคือแรงดึง นะครับสามตัวนี้ครับเกี่ยวข้องกับ ชลศักย์ของน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละอัน <coughs> อ้าวตัวแรกนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวละลาย นะครับตัวละลายตัวละลายหมายถึงสารที่เราเติมลงไปนะครับซึ่งมันจะ ลงไปในน้ำน้ำก็คือตัวทำละลายแต่ว่าตัวละลายก็คือสารที่เราเติมลงไปนะครับเขาบอกว่าการเพิ่มตัวละลายทำให้ค่าชลศักย์ของน้ำลดลง นะครับการเพิ่ม ตัวละลายจะทำให้ค่าชลศักย์ของน้ำลดลง นะครับ ด้านที่มีตัวละลายน้อยจะมีค่าชลศักย์สูงกว่าด้านที่มีตัวละลายมาก นะครับ ดังนั้นนะครับน้ำจะเคลื่อนที่ไปยัง หลอดด้านขวา นักเรียนดูนะครับนักเรียนดูนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือที่อยู่ในสภาวะปกตินะครับสภาวะปกติปั๊บนะ ค่าชลศักย์ของน้ำสองด้านนะครับฝั่งซ้าย นะครับ กับฝั่งขวาเท่ากันนะครับตอนนี้นะครับตอนที่ยังไม่ได้เติมตัวละลายลงไป แต่พอเติมตัวละลายลงไปปั๊บนะครับเติมตัวละลายลงไปปั๊บลงไปตรงนี้ นะครับ ทำให้ค่าชลศักย์ของน้ำฝั่งที่เราเติมตัวละลายลงไปมีค่าชลศักย์ของน้ำต่ำนะครับต่ำ แล้วฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ ค่าชลศักย์ของน้ำมันจะสูงกว่านะครับก่อนหน้านี้ที่ครูบอกว่า น้ำจะเคลื่อนที่จากนะครับจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีค่าชลศักย์ของน้ำ สูงไปยัง ต่ำ เสมอเสมอ นะครับสูงไปยังต่ำเสมอเสมอดังนั้นนะครับน้ำจึงเคลื่อนที่จากทางด้าน ซ้ายมือไปทาง ขวามือ เพราะว่าฝั่งนี้มีชลศักย์น้ำต่ำ ฝั่งนี้มีชลศักย์ของน้ำสูงสูงไปต่ำเสมอเสมอ นะครับนี่คือตัวละลายเป็นปัจจัยแรกที่ทำให้น้ำเคลื่อนที่ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับปัจจัยที่สองนะครับก็คือ แรง ดันนะครับแรงดัน ถ้าเราได้เรียนฟิสิกส์มานะครับมันมันก็เป็นหลักการเดียวกับของฟิสิกส์คือถ้าถ้าเราดัน เราอัดแรงดันเข้าไปนะครับมันก็จะวัตถุหรือว่าของเหลวมันก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับชลศักย์ของน้ำดูนะครับในการเพิ่มแรงดันเพิ่มแรงดันนะครับทำให้ค่าชลศักย์ของน้ำ สูงขึ้น นะครับ มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนกัน นะครับสองฝั่งเหมือนกัน ในสภาวะที่เรายังไม่เพิ่มความดันนะครับ ถ้ายังไม่เพิ่มความดันชลศักย์ของน้ำทั้งสองฝั่งนี้จะมีค่าเท่ากัน นะครับ นะ ถ้าเราเพิ่มแรงดันเข้าไปนะครับด้านที่ได้รับแรงดันจะมีค่าชลศักย์ของน้ำสูงกว่า ด้านที่ไม่ได้รับแรงดันนะครับน้ำจึงจะเคลื่อนที่ไปยังหลอดทางด้านขวา นะครับ อันนี้นะครับดูนะครับ ถ้าในสภาวะปกตินะครับชลศักย์ของน้ำฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะเท่ากันแต่เมื่อไหร่ที่เราเพิ่มแรงดันเข้าไปปั๊บ นะครับเหมือนกระบอกฉีดยาเนี่ยนะครับเราเพิ่มแรงดันเข้าไปปั๊บมันจะทำให้ชลศักย์ของน้ำฝั่งที่ได้รับแรงดันเนี่ยมันมีสูงกว่า แล้วฝั่งที่ไม่ได้รับแรงดันมันจะมีต่ำกว่าดังนั้นจะน้ำนะครับจะไหลจากชลศักย์สูงไปยังชลศักย์ต่ำ เสมอเสมอ นะครับโอเคนะครับ อันที่สองนะครับแรงดันมากชลศักย์ของน้ำมากนะครับมันก็จะไหลไปทางทางด้านน้อยกว่า นะครับโอเคนะครับปัจจัยอันสุดท้ายนะครับก็คือแรงดึง นะครับ แรงดึงนะครับมันจะตรงข้ามกับแรงดันนะครับเหมือนกับกระบอกฉีดยานะครับเราดันไปมันก็ดัน พุ่งออกทางด้านตรงข้ามนะครับแต่ถ้าเราดึงขึ้นมาปั๊บนะครับมันก็จะมีการดึงเอาสารหรือว่าวัตถุเข้ามานะครับเช่นเดียวกันนะครับ การเพิ่มแรงดึงนะครับทำให้ค่าชลศักย์ของน้ำลดลง เนี่ยเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้นะครับมันจะลดลง นะครับด้านที่ได้รับไม่ได้รับแรงดึงนะครับจะมีค่าชลศักย์ของน้ำสูงกว่าด้านที่ได้รับแรงดึงน้ำจึงเคลื่อนที่จาก ไปยังหลอดทางด้านขวาเอาดูนะครับอันนี้ สองฝั่งเหมือนกันนะครับสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ชลศักย์ของน้ำถ้าอยู่ในภาวะปกตินะครับชลศักย์ของน้ำจะเท่ากันแต่เมื่อไหร่ที่เราเพิ่มแรงดึงเข้าไป นะเพิ่มแรงดึงฝั่งนี้นะ เพิ่มแรงดึงเข้าไปเพิ่มแรงดึงเข้าไปจะทำให้ชลศักย์ของน้ำฝั่งที่ได้รับแรงดึงนี่นะครับลดลงหรือต่ำลง นะครับฝั่งที่ไม่มีการได้รับแรงดึงนะครับมันจะทำให้ชลศักย์ของน้ำสูงขึ้นน้ำจึงไหลจากที่สูงไปยังที่ชลศักย์ของน้ำต่ำ เสมอเสมอ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชลศักย์ของน้ำมีสามอย่างนะครับมีตัวละลายนะครับแรงดันแล้วก็แรงดึงนะครับมันก็เหมือนหลักการง่ายๆครับนักเรียนครับโดยเฉพาะแรงดันกับแรงดึงเนี่ยนะครับนะเหมือนกับที่เราใช้สลิงหรือว่ากระบอกฉีดยาเนี่ยครับเราฉีดไปครับเราดันไปครับวัตถุน้ำเรียกว่ามันก็จะเคลื่อนที่ออกไปแต่ถ้าเราดึงมาปั๊บนะครับน้ำมันก็จะเคลื่อนที่เข้ามาลักษณะเดียวกันแต่อันนี้ในพูดพูดถึงใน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 แง่ของชีวะนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับชนศักย์ของน้ำโอเคนะครับเหล่านี้ อ่ะต่อไปนะครับต่อไป ทีนี้การลำเลียงน้ำนะครับ ของพืชเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สาม step สามช่วงนะครับช่วงแรก step แรกก็คือการลำเลียงน้ำจากสิ่งแวดล้อมนะครับจากจากดินจากจากพื้นดินนะครับเข้าสู่รากของพืชนี่คือ step แรกนะครับ step ที่สองคือการลำเลียงน้ำนะครับเข้าสู่ท่อไซเลม นะครับไซเลมจะอยู่ตรงตรงตรงบริเวณตรงกลางๆรากหน่อยนะครับแล้วก็การลำเลียงน้ำในไซเลมครับจากรากขึ้นสู่ลำต้นกิ่งก้านใบดอกผลมันจะเป็นสาม step นะครับดู step แรกก่อนนะครับการลำเลียงน้ำจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ราก นะครับดูนะครับ การลำเลียงน้ำนะครับจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่รากนะครับอันนี้มันก็เป็นหลักการปกติครับที่เราพูดมาถึงก่อนหน้านี้ว่าชลศักย์ของน้ำเกี่ยวข้องกับชลศักย์ของน้ำนะครับดูนะครับความเข้มข้นของสารละลายในดินต่ำกว่าเซลล์ขนรากนะครับต่ำกว่าภายในเซลล์ขนรากดังนั้นชลศักย์ของน้ำของสารละลายในดินนะครับสูงกว่าสารละลายที่อยู่ในขนรากน้ำจึง เคลื่อนที่จากดินเข้าสู่รากอันนี้พูดง่ายๆก็คือข้างนอกนะครับในดิน มันจะมีชลศักย์ของน้ำเนี่ยนะครับสูงกว่า ในราก นะครับดังนั้นนะครับน้ำจึงไหลจากดินเข้าสู่รากอันนี้คือถ้าพูดถึงตามตามตามหลักของชลศักย์ของน้ำนะครับมันจะไหลจากสูงไปไปต่ำเสมอ นะครับโอเคนะครับซึ่ง ในกระบวนการการเคลื่อนที่ของน้ำจากดินเข้าสู่รากเนี่ยนะครับมันจะมีกระบวนการที่เกี่ยวข้องก็คือการออสโมซิสนะครับแล้วก็การแพร่แบบ facilitate สองตัวนี้เราอาจจะเคยรู้มาแล้วครับว่าการออสโมซิสครับก็คือการ แพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้น มากไปหาน้อยผ่านเยื่อ นะครับนะการแพร่แบบออสโมซิสนะครับแล้วก็การแพร่แบบ facilitate เนี่ยนะครับจะมีการแพร่โดยผ่านตัวตัวตัวเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งเป็นสารพวกโปรตีนนะครับจะมีตัวรับตัวตัว ตัวส่งนะครับจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเหมือนกับประตูนะครับอันนี้พวกเราก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ และน้ำบางส่วนนะครับอาจจะเคลื่อนที่ผ่านไปตามผนังเซลล์และช่องว่างระหว่างเซลล์ นะครับโอเคนะครับอันนี้คือการลำเลียงน้ำจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ราก นะครับในข้างนอกในดินนะครับจะมี ชลศักย์ของน้ำสูงกว่าในรากนะครับน้ำจึงไหลจาก ข้างนอกเข้าไปข้างในรากนะอันนี้ง่ายๆนะครับอ่ะต่อไปนะครับต่อไป การลำเลียงน้ำนะครับ เข้าสู่ไซเลมครับทีนี้การลำเลียงน้ำเข้าสู่ไซเลม การลำเลียงน้ำอันนี้สำคัญมากครับมีในข้อสอบด้วยนะครับอันนี้การลำเลียงน้ำมีอยู่สามรูปแบบนะครับจากข้างนอกนะครับเข้าสู่ข้างในนะครับมีอยู่สามรูปแบบ รูปแบบแรกนะครับเขาเรียกว่าการลำเลียงแบบ symplast นะครับ symplast pathway นะครับอันนี้ดูทีละอันนะครับ symplast pathway เป็นอย่างไรเป็นการลำเลียงน้ำนะครับผ่านเซลล์พืชแต่ละเซลล์ ทางช่องพลาสโมเดสมาตา วิธีนี้ ไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ดูนะครับดูสีสีอะไรครับเนี่ยน่าจะเป็นสีน้ำเงินฟ้าฟ้าเข้มๆม่วงๆหน่อยครูตาบอดสีนะครับ <laughs> หรืออย่างไรครับอ้าวดูนะครับแบบ symplast นะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับอันนี้จาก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 สิ่งแวดล้อมเข้ามาที่รากนะครับแล้วก็เวลามันผ่านครับมันจะผ่านนะครับไปบริเวณเอาผ่านช่องพลาสโมอันนี้คือช่องพลาสโมเดสมาตานะครับนี่เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง ช่องพลาสโมเดสมาตาครับ มันจะเข้าไปในเซลล์นะครับเข้าไปในเซลล์พืชแต่ว่ามันไม่ได้ผ่านเยื่อมันจะไปตามช่องระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับไม่ได้ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ คือคืออันนี้จะเป็นผนังเซลล์อันนี้จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์สมมติว่าเป็นเป็นด้านนอกอันนี้เป็นด้านในนะครับผนังเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเวลาน้ำมันไปมันจะไปตามช่องว่างระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับแล้วก็ไปผ่านที่ช่องพลาสโมเดสมาตานะครับลำเลียงไปครับลำเลียงไปลำเลียงไปลำเลียงไปจนเข้าไปถึงแถบ แคสพาเรียนหรือที่ที่เรารู้จักกันก็คือ endodermis นะครับ endodermis นะครับมันก็จะเข้าไปแล้วก็ลำเลียงผ่าน pericycle แล้วก็เข้าไปที่ไซเลม นะครับอันนี้คือแบบ symplast ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะเข้าไปในเซลล์แต่ว่า ไม่ได้เข้าไปในเยื่อหุ้มเซลล์ไม่ได้เข้าไปในตัวเซลล์มันจะไหลไปตามช่องว่างระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านช่องพลาสโมเดสมาตาจื่ออันนี้ไว้ให้ดีๆครับนักเรียน นะช่องพลาสโมเดสมาตา นะครับอันนี้คือแบบ symplast นะครับต่อมานะครับต่อมา แบบอะโพพลัส นะครับแบบอะโพพลัสแบบอะโพพลัสเป็นอย่างไรนะครับเป็นการลำเลียงน้ำผ่านช่องว่างระหว่างเซลล์ นะครับ แต่เมื่อผ่านเข้าไปยังแถบแคสปาเรียนแล้วนะครับ มันจะ เป็นการลำเลียง แบบ symplast ต่อไปเอาเอางี้เอาง่ายๆนะครับแบบ apoplast นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันแตกต่างจาก symplast อย่างไร ดูนะครับ ตัวนี้ apoplast นะครับเป็นการลำเลียงน้ำนะครับไม่ได้เข้าไปในเซลล์เลย นะครับไม่ได้เข้าไม่ได้ผ่านผนังเซลล์ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันจะลำเลียงไปตามช่องว่างระหว่างเซลล์เห็นไหมครับ ดูดูช่องว่างระหว่างเซลล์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  เข้าไป พอเข้าไปถึงชั้นผ่าน endodermis เข้าไปนะครับไปถึง pericycle มันอาจจะเปลี่ยนไปเป็น แบบ symplast หรือว่าอีกแบบหนึ่งที่จะพูดถึงต่อไปข้างหน้านะครับแต่จุดสำคัญก็คือการลำเลียงแบบ apoplast เนี่ยนะครับไม่ได้เข้าไปในเซลล์ แต่ว่าลำเลียงไปตามช่องว่างระหว่างเซลล์ นะครับช่องว่างระหว่างเซลล์นะ นะครับโอเคนะครับ อันนั้นคือแบบ apoplast แตกต่างกันนะครับกับ symplast และอันสุดท้ายก็คือการลำเลียงนะครับน้ำแบบ transmembrane pathway นะครับ transmembrane เป็นอย่างไรครับตัวนี้สำคัญอย่างไร ตัวนี้นะครับจะมีการลำเลียงน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านผนังเซลล์ นะครับผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านผนังเซลล์นะครับจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งแต่ว่าไม่ได้ผ่านช่อง plasmodesmata นะครับดูนะครับอันนี้แบบ transmembrane นะครับเข้าไปปุ๊บลำเลียงไปเห็นไหมครับเข้าไปในเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านผนังเซลล์ผ่านผนังเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านผนังเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านผนังเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แต่สังเกตดีๆว่ามันจะไม่ได้ผ่านช่อง plasmodesmata ไม่ได้ผ่านช่อง plasmodesmata ไม่ได้ผ่านช่อง plasmodesmata มันจะลัดไปตามนี้เลยครับ นะ ผ่านผนังเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านผนังเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับอันนี้คือการลำเลียงน้ำจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปยัง ไซเลม นะครับเข้าไปยังไซเลมมีอยู่สามวิธีนะแบบ symplast แบบ apoplast และก็แบบ transmembrane ดูดีนะครับว่าสามอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไร นะครับอันแรกแบบ symplast นะครับ เข้าไปแล้วก็ลำเลียง ไปตามเซลล์แต่ว่าไม่ได้ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะครับผ่านช่อง plasmodesmata นะครับของเซลล์แต่ละเซลล์ นะครับส่วนที่ที่สอง apoplast นะครับไม่ได้เข้าสู่เซลล์นะครับไปตามช่องว่างระหว่างเซลล์ นะครับส่วนแบบ transmembrane ก็คือตัวที่ลัดเข้าไปนะผ่านตัวเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผ่านผนังเซลล์ผ่านผนังเซลล์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับแต่ว่าไม่ได้ผ่านช่อง plasmodesmata นะครับโอเคนะครับสามอย่างเดี๋ยวนี้ นะครับ อ่ะต่อไปนะครับต่อไป การลำเลียงน้ำภายในไซเลมครับทีนี้การลำเลียงน้ำภายในไซเลม อ่า อันอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวครูจะอัดวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมันมันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะครับให้เป็นวิดีโอการลำเลียงชุดที่สองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อกันอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ โอเค